ทักทายค่ะ พามาเดินชม ผลไม้น่ากินบ่คะพี่น้อง ผลไม้ โอ้โห องุ่นสวยๆค่ะ
อันนี้เหรอ
Sorry.
นี่มาอะไร
พี่น้อง มังคุด มังคุด โลตัสค่ะพี่น้อง โลตัส อันนี้จะเป็นโซนผลไม้เนาะค่ะเนาะ เป็นโซนผลไม้ มีมะละกอเนาะค่ะพี่น้อง ก็มีบักม่วง แตงโม ลูกใหญ่มากค่ะทุกคน ค่ะ แคนตาลูป อันนี้เขาเรียกทุเรียนก้านยาว ทุเรียนก้านยาวอร่อยๆค่ะทุกคน อันนี้คือสิสุกแล้วเนาะ แตกไปแล้ว น่ากินมากค่ะทุกคน ทุเรียนน่ากินมากๆเลยจ้า เยอะมากๆเลยค่ะ อันนี้คือโลตัสเนาะค่ะพี่น้อง พาเดินเลาะชมบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง มานี่ก็จะเป็นของสดเนาะค่ะพี่น้อง มานี่ก็จะเป็นของสดเนาะค่ะ โอ้ หมูสามชั้น หมูสามชั้นงามๆพี่น้อง
หยิบมาอันนึง
จะมีหมูสามชั้นและไก่
ไม่ ไอ้ตัวที่มันเป็นแฮมของที่มีอะไร
อันนี้กระดูกแล้วก็สามชั้น มาเบิ่งของสดเนาะค่ะพี่น้อง ของสดมีทุกอย่างเลยค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นกุ้งเนาะ แล้วก็เป็ดอบ ปลาแซลมอนพี่น้อง ปลาแซลมอนน่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน โอ้ สีสวยมากๆเลยค่ะ เบิ่งเขาจัด จัดอย่างสวยงามเลยค่ะ สวยงามน่ากิน แต่สาวสายบ่เคยกินดิบค่ะพี่น้อง บ่เคยกินดิบจักเทื่อ โซนนี้ก็จะเป็นมาม่าเนาะค่ะ ไวๆ เนาะค่ะเนาะ อันนี้เท่าไหร่ หก มันลดราคาพี่น้อง ลดราคา 60 กว่าบาท ซื้อไปไว้ห้องไว้กินเวลาหิวข้าวตอนดึกเนาะค่ะพี่น้อง คนนอนดึกต้องมีของแห่ไว้ในห้องเนาะค่ะพี่น้อง นอนดึกหิวข้าวก็จัดเลยเนาะค่ะเนาะ จะมีขนมปังเนาะค่ะพี่น้อง ขนมปังกินกาแฟยามมื้อเช้าเนาะค่ะพี่น้อง สาวสายสิกินรสนี้เนาะค่ะพี่น้อง รสนี้ก็จะมีงาเนาะค่ะทุกคน อันนี้จะมีงาเนาะ กินกับกาแฟเนาะค่ะยามมื้อเช้า สาวสายก็สิซื้อประจำเนาะค่ะพี่น้อง กาแฟ ขนมปัง ก็อยู่แหละเนาะค่ะยามเช้า คนทำงานต้องกินกาแฟเนาะจ้ะพี่น้อง คนทำงานต้องกินกาแฟ ขนมปังยามมื้อเช้าแล้วก็แล้วเนาะค่ะ บ่ต้องกินข้าวเลย ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมนะคะ ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ละค่ะ